ฝั่ง ชายน้ำบางปะกง ยามแสงอาทิตย์อัสดง ใกล้จะค่ำลง แล้วหนอ แต่บางปะกง นั้นยังคงสวยงามตา คราใกล้สนธยา ยิ่งพาให้เราสุขสันต์ แดด จะลับลงลำไร มองเห็นเรือน้อยล่องลอยไป ตื่นใจดังยนหาดสวรรค์ เยือกเย็นสายลม หิวพรมอย่างนี้ทุกวัน ธรรมชาติยามสายัน ได้เห็นแล้วลืมไม่ลง แม้จากไปอยู่ไกลแสน ก็ไม่ขอลืมแดนที่เคยปักใจลุ่มหลง จะเฝ้าแต่ฝันถึงอาทิตย์อัสดงชายฝั่งบางปะกง นั้นลืมไม่ลงแน่เอ่ย โอ้งามแท้บางปะกง ใครได้เห็น เมื่ออัสดง ก็คงสุดกล่าวคำเฉลย อยากจะก้าวชม ให้สมความงามนั้นเลย เพลงที่ก้าวพี่เปรย ไม่ถึงแม้นเพียงครึ่งเดียว แม้ จากไปอยู่ไกลแสน ก็ไม่ขอลืมแดนที่เคยปักใจลุ่มหลง จะเฝ้าแต่ฝัน ถึงอาทิตย์อัสดง ชายฝั่งบางปะกง นั้นลืมไม่ลงแน่เอ่ย โอ้ งามแท้บางปะกงใครได้เห็นเมื่ออัสดง ก็คงสุดกล่าวคำเฉลย อยากจะกล่าวชม ให้สมความงามนั้นเลย เพลงที่กล่าวพี่เปรย ไม่ถึงแม้นเพียงครึ่งเดียว ป่านั้นเจ้าเอ๋ยแสนงาม ทั้งรูปทั้งนามงามเหมือนยั่วนิยม ป่านั้นเจ้างามน้ำคม เพราะกินพิรมชมแล้วชื่นหัวใจ หอมเอ่ยเชยชื่นชวนกินเจ้าเย้ายวนเหมือนชวนให้ชมรำไป สวยเอ่ยเชยชื่นใจ ยั่วยวนหรือไทยใครใครเขาใครชิดชม เพราะคนเห็นเจ้าวิไล สุดหักใจรักรันจวน หากหอมจูมลำลวนสิ่งสงวนก็สิ้นราคา เศร้าเอ่ยเศร้าใจ ให้ตรม สุดฝืน คืนคม อุรา อยู่เดียวเปลี่ยวใจ ใฝ่หา หาความรักตามสัญญาหลั่งน้ำตานองนาทุกวัน โอ้นา เวทนา เสียดายน้ำตา ป่า นั้น ชอกช้ำ รำพัน เสียพรหมจรรย์นับวันมองไม่ระกำมนมอง ร้องไห้ เศร้าหัวใจ อาลัยรักไม่เว้นวัน เศร้าหัวใจ อาลัยรักไม่เว้นวัน รักไม่เว้นวัน ใน ฝัน ฉันเฝ้า เห็นจันทรา และ ระยับ จับมีค่า ส่องเวหา นภา พัน ฉันกอด น้อง ประคองนุชสุดรัก งามพิษ และพัก เพียงแผ่นจันทร์ ลม คลำ คำครุ่ง กินเก สร หลายเพศ ต่างพัน จับนา สา ภาวะ ตื่น คืนคง อนงหาย มาลี มีกิน ก็คลายครัน จันชายหายสิ้น ไม่แล เห็น
เสียงดีมากเลยค่ะ
โอ้โห
เพลงเพลงนี้หาฟังยากนะในฝันใช่ไหมครับมีร้องเก่งอีกคนหนึ่งคุณธีรนันท์ร้องวงทร
ครับ ครับ
ที่ร้านนั้นหนองคาย
เหมือนกัน อ่าเพราะนะเพราะไม่ทราบอายุเยอะยังคุณธีรนันท์
เป็นน้องค่ะ
เหรอฮะ
รุ่นน้อง
เดี๋ยวยังเป็นเป็นทหารเรือไหมหรือไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ค่ะ
ร้องเพราะมากเลยนะ
ครับ
ร้องเพลงทำนองนี้ครับแต่ร้องกับวงคอนเสิร์ตวงใหญ่เลย
ออทิสตา
อาออเคสตราเลยโอ้โหเพลงนี้หาฟังยาก
ครับ
เพลงลักษณะนี้นะครับ
เป็นเพลงที่ฟังด้วยอารมณ์
เพราะมาก
แล้วก็ด้วยเนื้อหา
ๆยังไม่เคยฟังเลยค่ะไม่ยังไม่เคยได้ยินเลยเพิ่งจะเคยได้ยินเนี่ยแหละค่ะ
คำร้อง ไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับ ก็พอๆกับผมแหละ
<laughs> หนูอาจจะยังเด็กเกินไป
ในฝันในฝัน
เกิดไม่ทันค่ะ
ผมก็เพิ่งได้ยินวันนี้เหมือนกัน
ในฝัน ในฝันในฝัน
ค่ะ
เกิดไม่ทัน เกิดไม่ทัน
ฝันฝันนี่เป็นเพลงเพราะเยอะนะครับ
ครับ
เพลงของคุณสุเทพไงมาพบกับฉันในฝันดีกว่าเพลงเนี้ย
ใครคำร้องของใครนะเพลง
อันนี้ในฝันนี่ไม่รู้ของใครแต่ว่าของสุเทพอีกอันเนี่ย
ฝันของครูเอื้อค่ะ
อาครูเอื้อใช่ไหมฮะ
ของครูเอื้อ
แต่ของคุณสุเทพเนี่ยกินใจกว่านะครับสาวๆเนี่ยหลงไหลเลยคุณสุเทพเลย
ของครูเอื้อ ครับ
ค่ะ
มาพบกับฉันในฝันดีกว่า
ในฝันดีกว่า
ฝันนั้นจะพาให้สุขสดใส
อืม
ลืมชีวิตเมื่อตื่นติดไปคือมองหน้ากันอะไม่มีทางได้เองหรอกเพราะนั้นมาได้กันใน
ครับ
ในฝัน
ฝัน แหมสุดยอดจริงๆเลยคุณสุเทพสุดยอดจริงๆเลย
เพราะฉะนั้นเอ่อ นักร้องรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อ่า
ใครจะดูเบสิกในการร้องเนี่ยดูไม่ได้
อ่า
ต้องมาดูรุ่นเก่า
ค่ะ
และเด็กรุ่นใหม่ต้องมาดูรุ่นเก่าร้อง
อืม
เดี๋ยวนี้เด็กที่ร้องเพลงเนี่ยบางบางบางคำนี่อ้าปากซะกว้างเชียว
อืม
และเสียงก็ไม่มี
อ่า
เดี๋ยวนี้รุ่นสังเกตไหมฮะ คุณประไพวัน
ค่ะ
ร้อง เห็นไหมครับ
อ่า
ปรากฏว่าไม่ต้องอ้าปากกว้าง
อ่า
เล็กนิดเดียวแต่ว่า
คุณสุเทพเองก็ดีใครๆกันแล้วแต่แต่นะครับ
เสียงออกมา
เขาไม่ต้องอ้าปากกว้างเลย แต่เสียงกังวานออกมา
ค่ะ
มันออกมาจากเอ่ออะไรฮะ
อืม
กระบังลมมาช่องปอด แล้วออกลำคอ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ตะโกนจากปอดกันเลยทีเดียว <laughs> นะฮะ จะสังเกตได้นะฮะนักร้องเอ่อรุ่นเก่าๆ รุ่นครูเนี่ยเอ่อปากจะไม่กว้าง
ค่ะ
แต่ว่าเสียงมันกว้างออกมาได้เนี่ยเขาฝึกฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฝึกอะไร ก็สังเกตว่าอ้าปากร้องเพลงกัน
ค่ะ
ความไพเราะมันเลยไม่มี ก็เหมือนเราฟังลำโพง ลำโพงดีๆ มันจะมีทุ้มกังวานอยู่ข้างใน
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้ปากเราเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเหมือนดอกลำโพงได้เหมือนกัน
อ่า อ่าใช่
อืมค่ะ
นี่นะฮะสรีระร่างกายเรา มันปรับจูนได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะยังไงก็แล้วแต่ครับ เมื่อกี้ผมลงไปข้างล่างก็ต้องขอบพระคุณมีโทรศัพท์เข้ามา คุณธนพรว่าเขาจะเอาหม้อ
อ๋อเดี๋ยวหนูแจ้งนิดนึง
วิ่งมาเอาหม้อไปหนึ่งใบแล้วครับ
หนูขอแจ้งนิดนึงนะคะว่าโปรโมชั่นนะคะหม้อคุณผู้ชมถามว่าให้แต่หม้อเหรอแล้วฝาล่ะ
เขามาที่นี่เลยฮะ ครับ ให้ด้วย
ให้ด้วย ต้องบอกก่อนว่าหม้อพร้อมฝาค่ะ
ฮะ ครับ
รับเป็นคู่ไปเลย
ครับ แล้วด้ามก็ให้ด้วยนะครับ
ค่ะมีด้ามให้ด้วย
ไปเดี๋ยวจะบอกว่าพอให้ไปแล้วถอดด้ามเก็บ
อันนี้ อันนี้หม้อพร้อมฝาแถมด้าม
แท้เอาเลยฮะ
แถมด้ามด้วยนะคะ
เอาด้ามอย่างเดียวได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นของแถมที่ติดตัวกันไป
ครับก็เช่นเคยครับวันนี้สองใบ
ค่ะ
สองขวดค่ะ สองขวด
ทำไมนะฮะทำไมต้องสองขวดฮะ
สองใบ
จะก็สั่งซื้อสมุนไพรก้านตองสองขวด
แล้วก็ให้
ค่ะ
เราให้ผ้านาโนหนึ่งผืน
นี่เลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เอาไปสู้กับวัวกระทิง
อ๋อเหรอฮะ
สองขวด
ที่บ้านค่ะ
หนึ่งผืน
ตอนหนึ่งผืนค่ะ
หนึ่งผืน
อ่ามีสองลาย
ค่ะ
ลายคุณแซนดี้กับลายนาทรอ่
ครับ
อ่า
า
จะเลือกลายไหนคะ
โทรเข้ามาเลยครับโทรเข้ามาเลยโทรโทรเข้ามาเลยสามขวด
สามขวดค่ะรับหม้อไปเลย
สามขวดเหรอคะ
อ่า
หนึ่งใบ
พร้อมฝา
พร้อมฝา
พอฝา สี่ขวด
สามขวดค่ะ
ไม่ค่ะหกขวด
ไม่สามขวดสี่ขวดไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
เอาสี่ขวดก็สองคูณสองง่ายจะตายไปเอ
อ่ะได้
เออแม่คุณก็
อก็เล่นผ้าเบิ้ลไปเลยก็ถ้าสี่ขวดก็ผ้าไปสองผืน
เออค่ะ
ค่ะอ่า
แล้วแล้วสองใบมีไหมฮะ
ค่ะ
ให้ ประเภทที่ให้หม้อไปสองใบมีไหมฮะวันนี้
ก็มีสั่งหกขวดไงคะคุณ
อ่
หกขวดสองใบ
อ่าฮะ
านะครับ
ใช่ไหมครับ
ก็สามขวดต่อหนึ่งใบใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหกขวดก็สอง
เนี่ยผมพูดถูกไหมสองใบ
ถูกค่ะ
สองใบ
สองใบ
ถูกค่ะ
คือหกขวด
หกขวดไง
ถูกค่ะ
นะครับ
อืม
สองไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
สามไปแล้วสี่
หก
อันนี้
นี่ง่ายๆหก
ค่ะ หก
หก
ได้หม้อสองใบค่ะ
ค่ะ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองขวด
ขวด
สิบสองขวดนะคะ เราก็จะมอบเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองให้หนึ่งขวดฟรี
ครับ
ค่ะ
พร้อมกับให้หม้ออีกหนึ่งใบค่ะ
อ๋อหม้อหนึ่งใบ
อ๋อ
ถ้า
ค่ะ
ใช่แล้ว
ถ้าถ้าท่านสั่งสิบโหลนะฮะ
ถ้าสิบโหลก็สิบใบ
ผมจะไป
ค่ะ
จะไปยืนถือผ้าให้หน้าห้องน้ำอย่างนี้เลยนะ
อ่า
โอ้สีสันสวยงามมากสีสดมากนะคะ
คุณจะไปด้วยตัวเองเลยคะ
ไปด้วยตัวเองเลยครับ
อ่ะโอเคเลยค่ะ
ท่านผู้ท่านผู้ชมฮะวันนี้ถ้าใครสั่งมาสิบโหลนะครับผมจะไปด้วยผ้านี้แหละครับและไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำท่าน
แบบแบบ butler คนเสิร์ฟไวน์นะถือผ้า
ใช่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ให้กับท่านเจ็ดวัน
เจ็ดวันเลยเหรอ อยู่ที่นั่นเจ็ดวันเลยเหรอ
อืม ครับเจ็ดวันเลยฮะ
โอเค แซนดี้สั่ง
นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งโหล หกขวด สามขวด
ครับ
ค่ะ
สองขวด
ค่ะ
ค่ะ
ได้หมดท่านโทรเข้ามาเลยจะได้รับฟังเพลงเพราะๆและอยากจะได้อะไรโทรมาหาคุณธนพรเลย
ค่ะ
ครับ
ผมต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตาช่อง สิบสาม สั่งเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh เมื่อท่านสุขภาพดีเป็นสิ่งที่เรามีความสุขด้วยกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ท่านก็มีความสุขเราก็มีความสุข
อืม
เช่นคุณหมอปรีชา